สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 15 มีนา 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 30,850 บาท รับซื้ออยู่ที่ 30,750 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 31,350 บาท รับซื้ออยู่ที่ 30,198 บาท 72 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 200 บาท spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ 24.2 ดอลลาร์ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการเทขายทองคำหลังจากที่มีการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1945.10 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1943.795 ปรับลดลงอยู่ที่ 0.33% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 33.447 ปรับลดลงอยู่ที่ 0.05% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ